แท็กติกในเกมนี้นะฮะเชื่อว่าทาง อลองโซเนี่ยน่าจะมาระบบ สาม สี่ สาม นะครับส่วนทาง สตุ๊ตการ์ดนะน่าจะมาระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ ประเด็นที่น่าสนใจคือจังหวะ press ของทั้งสองทีมนะครับโดยเฉพาะเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยเมื่อเลเวอร์คูเซ่นมีผู้เล่นในแดนเนี่ยเยอะมากๆนะครับการ press ก็จะเข้มข้นนะครับทั้งสองทีมเนี่ยเป็นทีมที่ press สูงแต่ว่าทางเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยมีคุณภาพในการเก็บบอลสองจังหวะเก็บตก จังหวะซ้อนได้ค่อนข้างดีนะครับจะเห็นได้ว่าเมื่อทางเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยมี back three เนี่ยทำให้ มีผู้เล่นเนี่ยที่ครอบคลุมทั้งสนามครับเมื่อมีจังหวะสวนกลับมาเนี่ยก็จะมีผู้เล่น คอยซ้อนอยู่เสมอนะครับไม่ว่าจะเป็นทางซ้าย หรือว่าทางขวาเพราะฉะนั้นเนี่ย พวกเขาเนี่ยก็เลยแย่งบอลกลับมาได้ไว นะครับนอกจากนี้นะฮะจุดเด่นในเรื่องของทางเลเวอร์คูเซ่นก็คือจังหวะ Final Third นะครับหรือจังหวะ